ก็คือ
วันนี้เราชมบรรยากาศนะครับ
หอพัก สถานที่
ถ่ายแบบเป็นที่ระทึกครับผมถ่ายแล้วป่ะเนี่ยถ่ายแล้ว
เก็บ หรือประดิษฐานพระพุทธรูปหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์
<laughs> ถ่ายไปครับโอ้เบื้องหลังเบื้องหน้ามีเบิดครับ
นอกจากอุโบสถและศาลาและก็วิหาร
บรรยากาศครับตอนเย็นๆประมาณหกโมงกว่าๆนะครับ
ที่นั่นการ ตอนนี้อาจารย์พระครูวิโรจน์วรานุกูลมาการนำภาพพี่น้อง
เบื้องบรรยากาศครับผม
ปรับปรุงเปลี่ยนแปลง
มือพระศิลอพาครับสิบเก้าเมษายน
บูรณะปฏิสังขรณ์ เปลี่ยนจากโบสถ์เก่า
หกสามครับ
ให้เป็นวิหารเพราะฉะนั้น
หกสี่ไหมล่ะโอ้ยว่าผิด
ยังใส่งบอีกหลาย
ไม่บอกโอ้ย
ยังใส่งบอีกหลายบ่ว่าจะเป็นการ
บรรยากาศชมบรรยากาศ
ตกแต่งทางนอกทางในแน่เพราะฉะนั้นพระพุทธมงคลศรีโพไซ
เดี๋ยวเราจะไปดู
รอไว้แล้ว
เบื้องของนะครับผม
คัดแล้วเคลือบแล้วแต่งแล้วอาจจะได้กราบอาราธนาเพื่อนประดิษฐานไว้ทั้งวิหาร
บรรยากาศ เครื่องเครื่องถวายเทว
เพราะฉะนั้นการ
เทวดาครับ
มืออื่นจะได้เห็นวิธีการอันเป็นมงคลอันศักดิ์สิทธิ์ พี่น้องกันได้ มาร่วมกันมืออื่น
โอ้เริ่มงามละเริ่มงามละ
ว่าจะทำช่วงนี้พี่น้อง
มาชมบรรยากาศครับผม เริ่มจะสวยแล้วครับผม
ฉลองสัทธาร่วมท่านแล้วขอ ร่วมทำบุญเออพอจะร่วมทำบุญกับทางกองด้วยกัน อยู่ด้านนาศาลาเด้อด้านนาศาลาอาจจะร่วมทำบุญทั่วไป
บรรยากาศ
หรือ
ตอนเย็นๆครับผม
จะทำบุญอะไรกันแจ้งเพิ่น
สิบแปดเมนา
ส่วนทำบุญเรียบร้อยแล้วก็เชิญเด้อบัดนี้
เมษาบ่ผิดละ เมษา
เชิญ
หกสี่ครับ
ที่บริเวณประรำพิธีด้านทิศใต้ของศาลาการประเรียนด้านหน้าอุโบสถ
โอ้ฝนสิมาบ่น้อ มือแรง
ด้านหน้าอุโบสถเพื่อจะได้ประกอบพิธีไหว้พระ เจริญพุทธมนต์เจริญจิตภาวนา เนื่องด้วยพิธี ทำบุญบรรพอาจารย์
โอ้กำลังสวยครับกำลังสวย
หล่อพระพุทธมงคลศรีโพไซประจำวัดเคียงใหญ่
เบิ่งบรรยากาศ พรุ่งนี้จะรอพระนะครับ
บ้านเคียงใหญ่ตำบลเคียงใหญ่อำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญในวันนี้
เบิ่งบรรยากาศ
เมื่อนี้สวดมนต์เมื่ออื่นจะรอพระเฮ็ดบุญหาปอทาหนูพร้อมด้วย
ชมบรรยากาศแม่ขาวมือแรงสวดมนต์นะครับ
อดีตเจ้าว่าอดีต บุรพาจารย์ผู้เพิ่นมรณภาพ เพราะฉะนั้น วัดซ่อนบุญทั้งพี่น้อง บัดเข่งนี้เฮ็ดอะไรกับพร้อมกันแต่เมื่อนะ
เอาสัญญาไว้เบิ่งโรงทานนะครับ ชมบรรยากาศไปเรื่อย
เจ้าว่าเพิ่นก็เก่งหันผู้น้อยๆพระครูเพิ่นเก่งเพิ่นประสานเก่งสนทนาปราศัยสุดยอดเลย เห็นว่าพอจับไม่บอกก็อาตมาแต่ว่าเพิ่นเก่งเด้สุ่มเงียบเด้แต่ว่า บอกไม่ รู้ก็อาตมานี่บ่มีเงินในกระเป๋าพอบาทเลย
เอาไปเบิ่งโรงทานครับ
พระครูเพิ่น
เดินชมเรื่อยๆครับ
อ่า เพิ่นบ่จับไม่เว้าเพิ่น สุ่มเงียบนะลูกศิษย์ลูกหาหลายเพราะฉะนั้น บ้าน บ้านเฮานี่ พร้อมไปหมดเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่าง
เพิ่นว่าอย่าไลฟ์สดเด้ว่าซั่น
ฮะ
อย่าไลฟ์สดเด้อันตรายว่าซั่น
เพื่อฝาก พี่ฝากน้องบางแย่งวัดพระศาสนา
บ่ได้ไล่สดบันทึกไว้ซื้อ เอ้ยจะอันตรายจะเว้านี่ล่ะ
กับโน้นเด้อ เฮ็ด
เบิ่งชมบรรยากาศครับผม
บุญเฮ็ดกุศลเพิ่นว่าอะไรก็เฮ็
เอ่อแต่บันทึก
อ่า
ดอันนั้น
ใครดอก
นะ
อ่าเพิ่นทึก
แต่จะ
เฮ็ดทำกัน
ไว้ซื้อปีหน้าจังลงก็ได้
ครับโอเครู้จักดีอยู่ดอกพวกเขาเนาะ
ชมบรรยากาศ
เป็นบุญของพี่น้องเนี่ย
ไปเบิ่งโรงทานครับ
เกือบบาเป็นบ่ได้สวดมนต์เลย ว่ากันจักร่มจักฝนรินมานะ พี่น้องมาหอนบัด หายแต่ว่าอากาศบัดเย็นสบายสบาย อ่า ประชาการยินดีต้อนรับพี่น้องสายบุญทุกท่านเด้อ สายบุญเราก็ต้องผ่านตรวจการตรวจซะก่อน
เบิ่ง โรงทานยังนี่
ตรวจทางกายภาพนะมีไข้บอ
โอ้
แต่ว่าอาการ
ปนลวกปนปลาเนี่ยบ่
อาการที่ปรากฏชัดสำหรับผู้ที่จะเป็นไวรัสโคโรนา
อ๋อ ช่วงบรรยากาศ
อ่าเปิดมาถ้าอยู่เฉยๆและปรากฏอาการสี่อย่างไม่ว่าจะเป็นอาการตาแดง
มันไม่ยังหรอกกระทายเลยนี่ซื้อ
อาการมีผื่นคันอาการเป็นไข้อาการเป็นหวัดนะสี่อย่างนี้
แล้วสายตาจะมันบ่งบอก
อายุเซื่อๆแล้วมันเป็นนะเป็นโควิด
ฮะ กินยังล่ะ
โควิดแล้วแต่ว่าก็
โอ้ข้าวต้มหมดเลย
บ่เป็นก็คือบ่เป็นแต่เป็นก็คือเป็นนะ
เบิ่งบรรยากาศอันนี้ก็โอ้บ่แม่นบ่แม่น
ขอระวังระวังเจ้าของ
ปนปนปนข้อยเข้าใจผิด
ความห่วงใยจากท่านกำนันท่านว่าที่นายกเทศมนตรีจากผู้นำชุมชนจากหลายหน่วยงานนั่นล่ะเพราะฉะนั้น
เบิ่งบรรยากาศ โรงทาน
ฝากเบิ่งฝากแย่งกันพระก็เป็นห่วง
มวยบ่แม่นมันรอเบิ่งโรงทานซื่อโอ้ยตายละ ชาเขียวครับผม เอาไปถ่ายนี่ นี่ ชมบรรยากาศ ตอนเย็นๆครับ โอ้
และก็ขอประกาศประชาสัมพันธ์ขอความร่วมมือ ท่านที่ มีความเชี่ยวชาญเรื่องโทรศัพท์เรื่องเฟซเรื่องไลน์ ขอความ กรุณาขอความร่วมมือว่า ห้ามไลฟ์สด ห้ามโพสต์เฟซบุ๊กที่เป็นสาธารณะ แต่จะส่งไลน์ให้ในกลุ่มเพื่อนได้ส่งไลน์ส่วนตัวได้
บรรยากาศ
แล้วก็
เราจะเข้าไปดูข้างในครับ
ที่ส่งไลน์ไปก็อย่าเอาไปลงเฟซเลยเพราะฉะนั้นเป็นอย่างที่ว่าอย่างสั่นเขามาเป็นอันตราย อันตรายต่อผู้นำชุมชนอันตรายต่อท่านเจ้าอาวาส
บรรยากาศ
เพราะเหตุการณ์สมีท่านเจ้าอาวาสก็จะนักก็แห้งแล้วท่านก็ตั้งกับนักก็แห้งแล้ว โดยเฉพาะอาจารย์พระครูวิโรจน์ เครียดร้ายเครียดร้ายขึ้น จนสันเขาบ่ได้ก็เพราะอักเสบนะขึ้นหลายน้ำงานนี่แหละหอดมือมัน เพราะฉะนั้น ก็ฝากขอความอนุเคราะห์เด้อโดยเฉพาะเยาวชนลูกหลานท่านที่ มีความเชี่ยวชาญเรื่องของโลกโซเชียล เพราะฉะนั้นก็
หลวงปู่ครับ
ฝากมาถ่ายรูปได้แต่ว่าจะโพสต์เฟซบุ๊ก อย่าไลฟ์สดนะเพราะฉะนั้นเพื่อป้องกันอันตรายต่างๆโดยเฉพาะ เขาเรียกว่า นักเลงคีย์บอร์ดนักเลงคีย์บอร์ดคือผู้บ่หวังดีที่ว่าให้เข้าได้เพราะฉะนั้น ขอความร่วมมือเด้อ เพราะฉะนั้นแล้วก็คงจะยุติเสียง การประชาสัมพันธ์จากพี่จากน้องไปเพื่อให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้ นำพาคณะสงฆ์นำพาพี่น้องได้ประกอบคุณงามความดีเนื่องด้วยพิธีบำเพ็ญกุศล รอพระพุทธมงคลศรีโพไซแล้วก็ทำบุญบรรพาจารย์วัดเคียงใหญ่เป็นลำสืบไป ขอเจริญพรได้เพียงเท่านี้เด้อ
สวยงามอาการตาครับ โอ้เสร็จแล้วบ่มาหาเสร็จแล้วบ่มาหา อ๋อ สวยแล้วบ่มาหา อ้ายหยอกเราเหรียญจะซื้อครับผม <laughs>
อยากได้ ไม้ยิง
โอ้ยสวยงามอาการตาครับผม ตอนเย็นๆครับมานี่
ครับก็ ขอกราบนมัสการนะครับ
ตกใจเบิด
พระครู หลวงพ่อพระครูสิริศิลวัฒน์นะครับ รองเจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญ ขอโอกาส ในช่วงนี้นะครับ ท่านหลวงพ่อพระครูครับเพิ่นก็เดินทางมาฮอดบริเวณพิธีงานวัด ของเราแล้วนะครับก็ขอ
สวยงามครับ สวยงาม
เรียนเชิญนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่คุณพ่อคุณแม่นะครับมา เข้ามาในประรำพิธีนะครับเรียนเชิญทั้งท่านผู้นำหมู่บ้านนะครับท่านกรรมการหมู่บ้านผู้นำหมู่บ้านทุกท่านท่านผู้ใหญ่
รูปหล่อหลวงปู่หนูนะครับ หลวงปู่
บ้านผู้ช่วยนะครับได้เข้ามาทาง
หลวงพ่อเออหลวงปู่นี่
ประรำพิธีนะครับอีกบดลก็จะเป็นพิธี
สวยงามโอ้ มีดอกไม้พร้อมดอกบัวครับ สวยงามอาการตาครับบรรยากาศ
สวดมนต์เย็นนะครับเป็นสิริมงคลนะครับอีกบดลก็จะเป็นพิธีทางศาสนา
ตอนเย็นๆประมาณหกโมงกว่านี่แหละคือ
ครับก็ขอถือโอกาสนี้
<laughs>
พบปะพี่น้องยังนิดนึงนะครับหลังจากทางพระอาจารย์เพิ่นก็ได้
โอ้
พูดจา เนื่องใน งานของเฮาที่มัน